สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณหมูพาซิ่ง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ออกมาอยากมาขอฝากช่อง YouTube ช่องเล็กๆ คุณหมูพาซิ่ง ฝากเพื่อนๆในทาง YouTube ติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ คุณหมูพาซิ่งด้วยนะครับผม ก็เป็นช่องเล็กๆ เพื่อหาแนวทางการแต่งรถรูปรถสวยๆ มาลงให้เพื่อนๆได้ดู ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นคลิปเป็นแนวทางก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบผมจะหารูปรถจากกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มระยองดีเซล กลุ่มสระแก้วดีเซล หรือจะเป็นกลุ่มรวมพลคนรักวีโก้ หรือจะเป็นกลุ่มอีซู หนึ่งจุดเก้า มาลงรูปรถสวยๆ มาลงให้เพื่อนๆได้รับได้ชมกันนะครับผม ดูไว้เพื่อเป็นเพียงเป็นแนวทางการแต่งรถแบบบ้านๆกระบะ แต่งรถกระบะแบบบ้านๆ ถ้าชอบก็ขอฝากติดตาม เป็นกำลังใจ ผมจะได้หารูปๆหารูปสวยๆ รูปรถสวยๆ รูปรถหล่อๆ มาลงให้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ คลิปนี้ออกมาพูดก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เพียงอยากจะมาฝากช่องน้องใหม่ ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่ง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆ ทุกคน ให้ฝากติดตามกันนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะฝากไว้ ถ้าชอบคลิปแบบการดูรถกระบะแต่งซิ่งแต่งสวย ยังไงก็ขอฝากไว้ หรือแม้เป็นกระบะแนวยุค เก้าสิบ ก็มีนะครับ ปั๊มสาย แต่งซิ่ง แต่งหล่อ หรือชอบแบบไหนก็ขอให้เพื่อนๆก็คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะไปติดตามมาลงให้ดูว่าการแต่งรถมีอะไรบ้าง แต่งรถแบบไหน แนวไหน จะสวย หรือจะแต่งรถ แบบไหนอะเอาแบบไหนเอาเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาครับว่าอยากได้ดู รูปแบบไหน ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะมาฝากช่องเล็กๆช่องน้องใหม่เล็กๆช่องหนึ่ง ให้เพื่อนๆในทาง YouTube ถ้าหากชอบคลิปแบบที่ผมเอามาลงเป็นรูปรถก็ขอให้ฝาก เพื่อนๆช่วยติดตามกันนะครับผม